โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ผมกับช่อง Sky Shot เอฟ เอฟ กันอีกแล้วนะครับ เมื่อวานนี้พี่คนนึงบอกว่ารีวิวแคนตะกรุดกูให้หน่อย วันนี้ผมจัดเลยนะครับ ไปกันเลย ตะกรุดกูสาขาหนึ่งนะครับ คนที่หนึ่งไปดูกันเลย จี เค Omega เก้าเก้าเก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเฟซไว้ข้างบนนะครับ เดี๋ยวคิวเดตของโอเมก้ากันนะครับ คิวเดตทีม หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับ อัตรายิงหัว สามจุดหนึ่งแปดเจ็ด นะครับ ไปคนที่สองครับ
สองที่สองกันเลย
ที เค เค นิสบูนะครับ ดูคิวเดตเขากันเลย ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ อัตรายิงหัว หนึ่งแปดจุดเจ็ดห้า นะครับ ไปดูคนที่สามกันเลยครับ ที เค เค โรเจอร์ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ดูคิวเดตกันกันเลย คิวเดตเขา หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับ อัตรายิงหัว สามจุดแปดห้า นะครับ คนนี้ชื่ออะไรไม่รู้อะ อัตรายิงหัว คิวเดตเขานะครับ สองจุดศูนย์เจ็ด นะครับ อัตรายิงหัว แปดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ คนที่หก ฟีอิอินะครับ ดูอัตรายิงหัว คิวเดตเขา หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ อัตรายิงหัว หนึ่งเก้าจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ คนที่เจ็ดกูปังบูนะครับ คิวเดตเขา หนึ่งจุดสองสอง นะ อัตรายิงหัว หนึ่งหกจุดสองสอง นะครับ ไปดูกูปอนคนที่แปดใช่ปะ กูปอน คิวเดตเขาอันตรายิง คิวเดต สองจุดหกหนึ่ง อัตรายิงหัว หนึ่งศูนย์จุดแปดสอง นะครับ กูฟาลิน คิวเดตเขา หนึ่งจุดสามศูนย์ อันตรายิงหัว สองเก้าจุดหกหนึ่ง โอ้โห โคตรอยู่นะคนเนี้ย ที่สิบ คอนด้านะครับ คิวเดตเขา สองจุดห้าเก้า นะครับ อันตรายิงหัว สามเจ็ดจุดแปดศูนย์ นะครับ สิบเอ็ด ดูกันเลย คิวเดตเขา ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับ อันตรายิงหัว หนึ่งหนึ่งจุดเจ็ดหก นะครับ คนที่สิบสอง คิวเดตเขา อันตรายิงหัวสังหารคิวเดตเขา หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะครับ อันตรายิงหัว สองศูนย์จุดสี่แปด นะครับ คนนี้พลาดไม่ได้เลยคนเนี้ย หัวหน้าแคนเอง ที เค เค วังนะครับ เฮ้ยเชิญมา ที เค เค วังนะครับ คิวเดตเขาไปดูกันเลย สองจุดสี่ศูนย์ นะครับ อันตรายิงหัว สองเก้าจุดหกหนึ่ง นะครับ คนนี้ก็เป็นที่ปรึกษาเราเองนะครับ ลูกพี่ลูกพี่เราเอง กูยิงหัวนะครับ คิวเดตเขา สามจุดสามเจ็ด นะครับ อันตรา สองเจ็ดจุดสี่แปด นะครับ บิ๊กนะ ห้าห้าห้า ที่ปรึกษาก็เหมือนกันนะครับ เฮ้ยเชิญมา คิวเดต หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับ อันตรายิงหัว สามหกจุดศูนย์เจ็ด นะครับ ที เค เค ดิน เก้าเก้าเก้า นะครับ ไม่รู้อ่านถูกเปล่า อันดับ หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับ คิวเดตเขาอะ อันตรายิงหัว หนึ่งแปดจุดห้าสี่ นะครับ Sunday เอฟ เอฟ นะครับ คิวเด็ดของเขาก็ ห้าจุดศูนย์เจ็ด นะครับ อันตรายิงหัว สี่เก้าจุดหนึ่งสี่ นะครับ โคตรนะครับ คนเนี้ยโคตรบอกเลย ที เค เค วัน เอฟ เอฟ นะครับ ไม่เช่นไหม คิวเดตเขาก็ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ อันตรายิงหัว หนึ่งสี่จุดสองเก้า นะครับ กูมือปืนนะครับ กูมือปืนต้องมาแล้วครับ จันดับ คิวเดตเขาก็ ศูนย์หกห้า นะครับ ศูนย์จุดหกห้า อันตรายิงหัว เก้าจุดศูนย์เก้า นะครับ กูซื้อดะ คิวเดตเขาก็ สองจุดหนึ่งสี่ นะครับ อันตรายิงหัว สองหนึ่งจุดเจ็ดสี่ นะครับ กูชอบหมี หนึ่งจุดสองสี่ คิวเดตเขานะครับ อันตรายิงหัว สามสี่จุดเจ็ดแปด นะครับ ซี เค รัน ที เอช นะครับ คิวเดตเขาก็ หนึ่งจุดแปดสาม นะครับ อันตรายิงหัว ศูนย์ศูนย์ศูนย์ โอ้ อันตรายิงหัวแทบไม่ยิงเลย ที เค เค มัง คิวเดตเขา หนึ่งจุดห้าแปด นะ อันตรายิงหัว สองสามจุดเจ็ดสี่ นะครับ กูผัวนัด ผัวนัดจริงหรือบ่นี่ คิวเดตเขาก็ สองจุดสี่สอง นะครับ อันตรายิงหัว สองหกจุดสี่ห้า นะครับ กูวีเออ คิวเดตเขา หนึ่งจุดห้าแปด นะครับ อันตรายิงหัว หนึ่งเจ็ดจุดสองสี่ นะครับ อะไร ที เค คนนี้นะครับ ไปดูคิวเดตเขากันเลย คิวเดตเขาก็ สองจุดห้าหนึ่ง อันตรายิงหัว สองสองจุดสี่ห้า นะครับ กูชอบลาดนะครับ หนึ่งจุดสามสี่ คิวเดตเขานะครับ อันตรายิงหัว สองเก้าจุดเก้าสาม นะครับ ที เค เค โมจินะครับ คิวเดตเขาก็ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับ อันตรายิงหัว หนึ่งหกจุดหกเจ็ด นะครับ คนสุดท้ายพลาดไม่ได้เลย ผมเองนะครับ ไปดูคิวเดตกันเลย จันดับ คิวเดต หนึ่งจุดเก้าสี่ นะครับ อันตรายิงหัว หนึ่งสามจุดเก้าเจ็ด นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บา ย
Chegou a hora, solta o som.